ครับกลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์นะครับออกอากาศสดๆจาก AtDesign Channel ครับห้องส่งของเราอยู่รามคำแหงนะครับนะฮะใครจะมาเที่ยวก็ได้นะครับตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับเอาละครับเมื่อกี้รายงานเว็บไซต์ผิดไปนิดนึงครับสำหรับผู้ที่สนใจในงานประกวดการออกแบบภายในนะครับสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายกรุงเทพเชียงใหม่ระยะที่สองนะครับพิษณุโลกเชียงใหม่ครับสนใจนะฮะ มานะฮะ กันที่มาสมัครกันเลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ไทย ไฮสปีดเทรน ดอท คอม นะครับอีกครั้งนะครับ ไทย ไฮสปีดเทรน เทรน ดอท คอม นะครับก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอช เอ ไอ แล้วก็ เอช ไอ เอส พี อี อี ดี ที อาร์ เอ ไอ เอ็น นะครับ Thai High Speed นะครับนะครับอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจนะครับช่วงนี้คงต้องพูดกันบ่อยหน่อยครับพลาดกันไม่ได้เลยนะครับก็คืองานของเรานะครับในหมู่มวลสถาปนิกและก็นักออกแบบนะครับอย่าลืมนะฮะ เดือนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะเดือนนี้เตรียมงานนะครับเดือนหน้าแน่นอนครับปลายปลายเดือนนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจนถึง สี่ พฤษภาคม ห้าเจ็ด ที่จะมาถึงนี้นะครับพบกันแน่นอนครับที่ Impact Challenge เอ่อ Impact Challenger Hall นะครับเมืองทองธานีครับกับงานยิ่งใหญ่ประจำปีของเหล่าสถาปนิกนั่นก็คืองานสถาปนิก ห้าสิบเจ็ด ครับงานสถาปนิก ห้าสิบเจ็ด นะครับจะเป็นงานแสดงนวัตกรรมใหม่ๆของการก่อสร้างนะครับการออกแบบที่ล้ำสมัยนะครับของ นักนักเรียนนักนิสิตนักศึกษาแล้วก็บริษัทสถาปนิกชั้นนำทั่วเมืองไทยนะครับครับในช่วงนี้นะครับเราได้เชิญนะครับท่านกรรมการผู้จัดการของบริษัท Fresh Flow Service จำกัดนะครับที่เป็นผู้ที่ เรียกว่ามีความชำนาญนะครับในการออกแบบบ้านและสร้างบ้านให้กับลูกค้ามาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับมานั่งคุยกับผมผมอยู่ตรงนี้นะครับขอต้อนรับครับคุณกมลมนูธรรมธรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะฮะ
ครับ เรียกได้เต่าครับ
อ๋อคุณเต่านะครับ
ครับ
<laughs> คุณเต่าทำอยู่ที่บริษัท
ชื่อ Fresh Flow Service ครับ
Fresh Flow Service นะครับ
ครับ Fresh แปลว่าสดชื่น
ชื่อ Fresh สดชื่น
ครับ Flow ก็ไหลลื่นไปครับ
Flow ก็ Flow นะฮะเหมือนอากาศ
ครับ
Flow ไปแล้วก็
ครับ
Service
Service บริการใช่ครับ
คืองานบริการ นะครับ ชื่อนี้ไม่น่า เหมือนกับไม่ใช่เป็นบริษัททำบ้าน
อ๋อ มันมีประวัติเริ่มเริ่มแรกนะครับ
ครับ
ที่ครอบครัวเราเราทำติดตั้งแอร์ตามอาคารครับ
อืม
ตามโรงงานตามโรงเรียนโรงพยาบาลศูนย์การค้า
ครับ
ทำมาได้สามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบ
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าปีกับการเป็นผู้ที่เข้าไปติดตั้ง
ใช่ครับ ติดตั้ง
เป็นเป็นคนรับติดตั้ง
ใช่ครับ
แอร์ตั้งแต่โรงงานขนาดใหญ่
ตั้งแต่เล็กจนใหญ่เลยครับ
ครอบคลุมหมดเลยนะครับแสดงว่าแอร์นี่คุณต้องรู้จักดีสินะทุกยี่ห้อไหมครับ
คุมหมดเลยครับ เอ่อแอร์หลักๆในเมืองไทยเราเคยติดตั้งให้เขาเกือบหมดเลยครับ
ครับ เกือบหมดทุกยี่ห้อ
ครับ
นะครับ
แล้วก็ ถ้าใครมีงานใหญ่ๆดีๆ
อ่า
ก็มักมาจ้างให้เราไปติดตั้งให้ครับเพราะว่าเรามีคนมีทีมช่าง
อืม ครับ
มีทีมผู้ออกแบบ
ครับ
แล้วก็มีทีมที่เป็นเทคนิค
อ่า
ครบหมดเลยครับ
เทคนิคเรื่องแอร์นี่
เรื่องแอร์ไม่
บอกทางเฟสโฟร์ ได้เลย
ครับครับ
นะครับอย่างอย่างตามศูนย์การค้าใหญ่นี่ก็ทำได้ไหมฮะ
ทำได้ครับ
นะฮะอย่างเช่นแมคโคร
ครับติดแอร์ในในห้างได้
โลตัสอืม ครับ
มันจะมีอยู่อันหนึ่งที่เราริเริ่มเลยเมื่อก่อนนี้คือติด
ครับ
แอร์ในศูนย์ประชุมสิริกิติ์
อ๋อศูนย์ประศูนย์ประชุมเศรษฐกิจ
ครับเราเป็นแค่แค่ผู้รับเหมาติดตั้งให้กับรายใหญ่ครับ
ฮะ
ใช้คนงานเยอะมากเลยครับ
อืม เป็น subcontract มาอีกทีหนึ่ง
เป็น subcontract ครับใช่ครับ
นะครับ โอ้โหแค่นั้นก็รับกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนะครับ
ก็เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วอะครับ
อืม ครับครับ
สมัยนั้นยังเป็นไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้ครับ
ครับก็คุณเต่า ก็อยู่ในครอบครัวที่
ทำ
ที่เป็นเกี่ยวกับพวกงานระบบนี้มาก่อน
ใช่ครับ
ขอประทานโทษว่าจบที่ไหนครับ
เอ่อตัวผมเองจบวิศวโยธา
ฮะ
จากมหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
วิศวะโยธาเกษตร
ใช่ครับ
ก็ดังนะมีชื่อเสียงนะ
ก็
<laughs> ผมว่าคนเก่งๆจากวิศวะเกษตรนี่ออกมาทำงานกันเยอะนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
โดยเฉพาะรุ่นพี่ผมก็มีหลายคนนะฮะเรียนทั้งสถาปัตย์เรียนทั้งเกษตรเลยนะฮะก็ออกมาทำงานมากมายทีเดียวแสดงว่าทุกวันนี้งานการติดตั้งแอร์ก็ยังอยู่ในสายของ
ครับ อืม ยังคงทำอยู่ครับ
ครับผม
เพียงแต่ว่าทำให้เล็กลงเพราะว่าเราดูแล้วว่าเราทำมานาน
ครับ
แล้วรู้สึกว่าถ้าเราขยายไปทำอย่างอื่นได้บ้างเป็นทางเลือก
อืม
เราก็เลยขยายไปแต่ขยายมาก็มานานแล้วนะครับ
ครับ
เราไปทำติดตั้งหลังคาโรงงาน
อืมอืมเดี๋ยว
สมัยสมัยก่อนนู้นเลยครับ
สมัยแรกๆเลย
แรกๆเลยครับยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
คือคือทำแอร์มาสามสิบกว่าปี
ใช่ครับ
ก็ทำก็เยอะแล้วล่ะเห็นไหม
ครับ
แล้วตอนนี้ย่อขนาดแอร์การทำแอร์ให้เล็กลง
ครับ ครับ
และมองหาธุรกิจอย่างอื่น
ครับ
ที่มันจะมันจะช่วยเสริม
ช่วยเสริมแล้วก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้เราได้ด้วยครับ
นะฮะ ครับ ก็เลยไปคิดทำหลังคา
หลังคาเหล็กเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน
หลังคาเหล็กนี่หมายถึงหลังคาเมทัลชีตถูกต้องไหมฮะเมทัลชีตนะครับ
เมทัลชีตครับ ครับ
คือการเอาเหล็กมารีด
ครับ
เป็นแผ่นยาวๆ
ใช่ครับ
เพื่อมุงหลังคา
ครับ
ส่วนมากใช้กับงานโครงสร้าง long span ยาวๆ
โครงสร้าง ใช่ครับ
อืม
ห้างห้างไหนที่ต้องการพื้นที่เยอะๆใหญ่ๆแล้วก็แข็งแรงทนทานศูนย์การค้าสมัยใหม่โรงงานสมัยใหม่ทั้งหมดใช้หมดเลยครับ
ฮะ ครับ community mall อะไรแบบนี้ใช้ได้
ใช้หมดเลยครับ
นะครับ
ครับ
งานรีดเหล็กมันคุณก็มีโรงงานอยู่
ก็เราเราเป็น
ถูกต้องไหมฮะ
เป็นลักษณะเป็นผู้รับเหมาติดตั้งให้เขาครับไม่ว่าใครได้งานที่ดีๆมา
อืม ฮะ
ก็จะมาจ้างเราไปทำให้เขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อแล้วแล้วรับผผลิตตัววัสดุด้วยไหม
ผลิตไม่ไม่ผลิตครับเราขายเราขายบ้างแล้วก็เอาตามที่เจ้าของงานเขาได้
ไม่ผลิตนะฮะ อืม
ได้สเปคมาว่าจะให้ซื้อที่ไหนอาจเขาจะซื้อเอง เราจะไปรับบริการทำให้เขา
อ๋อ รับบริการติดตั้ง
ใช่ครับ
เท่าที่ฟังคุณเต่าหรือคุณกมลเนี่ย
ครับ
คือบริษัทแอร์นี่ก็เป็นเป็นเหมือนกับเป็นผู้ เข้าไปติดตั้ง
ครับ
นะครับ มีความชำนาญ
ชำนาญเลยครับ
หมายถึงว่าเหมือนกับมีช่างอยู่ในตัว มีทีมช่างทีมวิศวกรอยู่ในตัว
ใช่ครับ
พอมาทำ หลังคา
ครับ
ก็เป็นทีม service หรือ support
ก็ทำเองเลยใช่ครับ
อ่ามีหน้าถึงใช้คำว่า service ในในในชื่อ
เซอร์วิสครับ ครับ
ของบริษัทนะครับ
ครับ
ก็สำหรับหลังคาที่ทำมานานหรือยัง
หลังคาทำมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปี
ครับ
มีทีมช่างมีอะไรพร้อม
มีทีมทำครบหมดเลยครับทำได้หลายหลายงานพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
ครับ
ดีไหมครับทำโครงหลังคา
หลังคา ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นใจผมนะครับคือว่าเราทำมานานแล้วใครๆก็ทำได้แล้ว
ฮะ อืม
เมื่อใครทำใครๆก็ทำได้เราก็รู้สึกว่าเราน่าจะไปหาสิ่งอื่นที่ทำได้ดีกว่าหรือว่าไปพัฒนาอย่างอื่นได้มากกว่าครับ
ปุ๊บ หนี อืมครับ
ก็เลย ทำอยู่แล้วก็ขยายงานไปทำอย่างอื่นต่อครับ
อืม อืมอันนี้ผมว่าถือว่าเป็นแนวคิดของทางทางบริษัท Fresh โฟร์ เลยนะ
ครับ
นะฮะคือเมื่อเราทำอะไรได้แล้ว
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะ สมมติว่ามันมันมีคนมาทำเยอะๆเยอะๆเยอะๆ
ยังทำอยู่ ครับ
แข่งกันมาก แล้วก็ยังเก็บไว้
ครับ
แต่ว่าหาลู่ทางหรือหาโอกาสในการทำ
ใช่ครับ
Product อื่นๆ
ครับ
ต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
จนในที่สุดเนี่ย คิดทำอะไร คุณเต่าคิดทำอะไร
ก็ ผมได้มีโอกาสไป
ครับ
ต่างประเทศ
ฮะ
ไปที่นิวซีแลนด์ครับ
ไปไปเรียนหรือไปทำอะไรไปทำธุระ
ไปทำธุระทำธุระครับแต่ว่าอยู่นานอยู่เป็นปีเลย
อืม
ระหว่างนั้นก็
อืม
ไปดูเห็นเขาสร้างบ้าน
ที่นิวซีแลนด์ก็ก็ก่อสร้างบ้านอยู่
ครับ
นะครับ
นิวซีแลนด์คนน้อยมากเลยนะครับ
เป็นเมืองเขาเรียกว่าเมืองแก่นะ
เมือง
<laughs> เมืองของ
ครับเมืองสงบมากเลย
นะเมืองสงบแล้วก็มี
คนน้อย
มีภูมิประเทศที่สวยงาม
สวยงามมากเลยครับ
สวยงามมากนะครับอากาศดี
ครับ ดีครับ
นะครับ
ผมก็เดินผ่านบ้านตาม ตามทางหมู่บ้านตามนี้นะครับ
หมู่บ้าน ตาม ตามเมืองเขาตามชนบทเขาอืม
ผม ครับ วันนี้เดินผ่านไปพรุ่งนี้ผ่านอีกวันหนึ่งตกใจอ้าวใครเอาบ้านมาตั้งไว้ตรงนี้ ก็เอ๊ะ
<laughs>
สร้างเสร็จเร็วมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ซึ่งเมืองไทยยังไม่มี
ทำไมทำเร็ว ตอนนั้นประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
อันนี้สิบสิบเอ็ดสิบสองปีที่แล้ว
อ่ะสิบเอ็ดสิบสองปีที่แล้ว
ครับ
คือเราก็เหมือนไปเที่ยวเนี่ยแล้วไปธุระแต่ว่าอยู่นานหน่อย
ไปเที่ยว อยู่นานครับ
เดินผ่านไปวันแรก ก็มีคนอยู่นิดหน่อยแต่ไม่รู้ทำอะไร
ครับสองสามคนเองครับสร้างบ้านกันอยู่
ฮะสองสามคนเอง อืมครับ
วันต่อมาอ้าวบ้านเป็นบ้านแล้ว
ขึ้นมาเป็นผนังแล้ว
เป็นหลังเป็นโครงจั่วเป็นผนังเสร็จหมดแล้ว
อืม ครับครับ
ผมก็เลย ไปดูใกล้มากขึ้น
อืม
เดินไปบ่อยมากขึ้นก็เอ้า
อ่า
สร้างเร็วมากเลยใช้คนแค่สองถึงสามคนเองครับ
ฮะ ครับ
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะมีประโยชน์ต่อเราเพราะว่าผม
เอ๊ะอันนี้ดี คือคือเกิดความสนใจทันที
ใช่ครับผมอยู่เมืองไทยที่ที่ตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยครับผมไป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่สร้างบ้านหรือว่าใครที่สร้างบ้าน
ครับ
เขาจะใช้เวลาหกเดือนห้าเดือน
ห้าเดือนหกเดือนเป็นปี
แล้วก็เป็นปี
บ้านนะครับ
แล้วก็บอกว่าคนขาดคนไม่พอช่าง
อ่า อ่าช่าง
ทำงานไม่เรียบร้อย
ช่างกลับไปทำนาบ้างอะไรบ้างนะครับประมาณแบบนั้น
ใช่ครับ ครับ
อืมแต่เมื่อเทียบกับ เออผมรู้ว่าทางทางคุณเต่าเนี่ยเป็นวิศวกร
ครับ
พอมองเห็นระบบแบบนั้น
ครับ
ก็รู้สึกว่าจะเออน่าสนใจ นะครับ
ครับ
เมื่อมาเปรียบเทียบกับระบบก่อสร้างในบ้านเราซึ่ง
ใช่ครับ
กว่าจะออกแบบนะฮะกว่าจะได้ก่อสร้างลงมือทำ
ครับ
บ้านหนึ่งหลังเนี่ยผมว่าอย่างน้อยต้อง
นานมากเลย
หกเดือน บ้านหลังเล็กๆนะหกเดือนถ้าบ้านหลังใหญ่ๆก็เป็นปี
ใช่ครับ ครับ
ตรงนั้นเลยทำให้เราเกิดประกายความคิดอะไรขึ้นมา
คือ ผมก็ไปสมัครงานทำงานเป็นช่าง
อืม ฮะ
เป็นผู้รับเหมาไอ้เป็นก็คือเป็นช่างสร้างบ้านกับบริษัทฝรั่งนั่นเลย
เลยครับ
ไปขอสมัครเขาแล้วบอกว่าขอทำงานสร้างบ้านผม
อืม
ไม่ได้เป็นช่าง
ฮะ
แต่ว่า
อืม
ขอโอกาสที่จะมาลอง
ลองลองลองดู
สร้างบ้านเป็นคนงานทั่วไปเลยได้ไหม
คือคุณเข้าไปขอ
ครับไปขอทำงานใช่ครับ
ชาวนิวซีแลนด์ชาวนิวซีแลนด์นั่นแหละขอขอเขาทำงาน
ครับ ครับจ่ายเขาจ่ายค่าแรงเราเป็นคนงานเป็นช่างทั่วไปเลยครับ
ร่วมงานหน่อย เอาพูดง่ายๆไม่อายนะ
ครับ
ขอไปเป็นจับกังเลยเป็นกรรมกร
ที่นู่นทุกคน
เขาเรียกอย่างนั้นไหม
ต้องลงมือหมดเลยครับ
ตรงลงลงลงมือหมดถือว่าขอเป็นช่างเลย
ครับ ตัวตัวผู้รับเหมาที่เป็น
อืม
ผู้บริหารที่นู่นยังลงมือทำเองเลย
ครับ เป็นคนทำเองด้วย
ต้อง
ผมว่าเขามีความสุขในการทำนะ
ที่นู่นต้องทำเป็น เขาต้องทำเป็นครับถ้าทำไม่เป็นเขาจะไม่สามารถทำอาชีพเขาได้เลยเขาต้องรู้จริงทำจริงผมก็บอกว่าเอ้ย
อืม ครับครับ เออ
เรามีพื้นฐาน
เราก็มีพื้นฐานเรามานะเราเรียนมา
แต่ไม่เคยลงมือเคยแต่บอกเขาว่าทำอย่างนี้สั่งเขาอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ อืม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 
ตอนไปทำจริง ก็เริ่มต้นจากแบก
อืม
แบกโครงแบกผนังบ้านมามา
อ่าแบกมาแบกแบกของมาอืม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 
มาประกอบให้เป็นหลังให้ได้ แล้วก็ตัดจัดการเชื่อมยิงประกบ
ครับ
อาศัยที่ว่าเราอ่านแบบรู้เรื่อง
ครับ
เราก็เลยพอจะ
อ่ารู้แล้วเรารู้แล้วแหละ
เข้าใจ ครับ
ฮะ
เขามองเราว่าอ้าวทำไมคุณ
คุณรู้แหละคุณรู้แหละ
ทำได้คุณรู้เรื่องรู้รู้ได้ไงว่าตอนนี้ต้องต่ออะไร
รู้สัดส่วนรู้สเกลอะไรทั้งหลายแหล่
ใช่ครับ
นะครับ
ผมก็หยิบชิ้นส่วนมาวางให้เขาดูว่าตัวนี้ใช่ไหมวางอย่างนี้วางอย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ อ่า
แล้วทุกทีเขาจะต้องใช้วิธีวัด
ฮะ
อันหนึ่งก็วัดอันหนึ่งอันหนึ่งก็วัดอันหนึ่งผมบอกว่าเดี๋ยวผมทำให้ดู
ฮะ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  อืม
ผมออกแบบมาแล้วผมก็วัดตั้งแต่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่ไปเรื่อย
อ่าเราเราใช้เทคนิคของเรา
ทุกจุดเลยครับ
ฮะ
ก็คือเป็นการกำหนดระยะที่แน่นอนให้
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วเขาก็ยกรวดเดียวชิ้นที่หนึ่งยกชิ้นที่สองชิ้นที่สามยกจั่ว
ขึ้นตั้ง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 อืม
ตั้งครับภายในครึ่งชั่วโมง
สำเร็จเลย
เสร็จหมดเลยครับเขาก็บอกโอ้ดีจัง
ครับ นี่คุณนี่ใช้ได้ นะ
คือผมใช้ดินสอเขาบอกว่าเฮ้ยคุณทำงาน
อืม
คุณใช้ทั้ง
อะไรมาเนี่ย
ใช้ใช้แรงด้วยแล้วใช้ดินสอด้วยเหรอบอกว่าใช่เพราะว่าผมดินสอผมสามารถขีดให้บอกว่า
อ่า
จะตั้งตรงไหนแล้วไม่ผิด
อืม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 
เพราะว่าปัญหาที่ผมเห็นนะครับคือถ้าถ้าสั่งงานผิด
ครับ
ยกไปแล้วมันหนักยกลงมาแล้วต้องเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่เลย เสียเวลา
เสียเสียเวลา
สองต่อ
ครับ
สองต่อ
ครับ
เราก็ใช้ความรู้จากการเรียนวิศวะที่เกษตร
ใช่ครับ ครับ
ไปร่วมงานกับ ชาวนิวซีแลนด์
ใช่ครับ
จนหลังนู้นสำเร็จเลยไหมฮะ
ไม่ใช่หลัง